สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะลูก วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยกับเหล่าซือมิ้ง ในการเรียนภาษาจีนรูปแบบของออนไลน์ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ในหลายๆคลิปที่ผ่านมา ที่เหล่าซือสอนในเรื่องของเชิงสือ หรือแม้กระทั่งประโยคในภาษาจีน นักเรียนจำได้กันบ้างหรือเปล่าเอ่ย อ่ะเหมือนเหมือนเดิมนะคะนักเรียน เหล่าซือขออธิบายนิดนึงก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้ ในส่วนของเนื้อหาของเหล่าซือนะคะ เหล่าซือจะเน้นในเรื่องของเชิงสือหรือว่าคำศัพท์ให้ก่อนนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนนะได้ฝึกจำคำศัพท์นะคะลูก และง่ายต่อการฝึกฝนสนทนากับเหล่าซือในชั้นเรียนนะลูกนะ และเดี๋ยวเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกที แม้กระทั่งในการอ่านออกเสียง เหล่าซือก็จะสอนเน้นให้อีกรอบหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเรื่องเป็นของพยัญชนะ หรือว่าสระในภาษาจีน โอเค ดังนั้นวันนี้เราไปเริ่มทบทวนเชิงสือกันเลยดีกว่า ไปกันเลย ทบทวนคำศัพท์ ค่ะ มาดูตัวแรกเลย เรามาทบทวนคำศัพท์คำนี้กันเลยดีกว่า คำนี้อ่านว่ายังไงคะ คุ้นๆไหมเอ่ย อ่า คำศัพท์คำนี้อ่านว่าทา ทา กังโวตูอ่านตามเหล่าซื่อค่ะ ทา เก่งมากค่ะ อ่า นักเรียนรู้แล้วนะว่าคำนี้อ่านว่าทา ทาที่แปลว่าอะไรคะ อ่ะเราซื้อบอกให้ว่าทาแปลว่าเขา อ่ะ แต่ว่าเขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายคะ ติ๊กตักติ๊กตัก เขาผู้หญิงหรือผู้เขาผู้ชายคะ เขียนแบบนี้ รู้คำตอบกันหรือยังคะ อ่า ถ้าเขาเขาผู้ชายนะคะจำด้วยนะ อืมคำต่อมาคำว่าชื่อชื่อกัง我读อ่านตามเหล่าซื้อค่ะชื่อเก่งมากค่ะชื่อแปลว่าอะไรคะ มีใครรู้หรือเปล่า อ่าชื่อแปลว่าคือหรือว่าเป็นนั่นเองนะคะ อ่าไปดูคำต่อไปกันเลยคำว่า水水跟我读อ่านตามเราซื้อค่ะ谁อ่า谁คำนี้คุ้นไหมคะ谁แปลว่าอะไรคะนักเรียน เอ๊ะมีใครมีคำตอบหรือยัง谁แปลว่าใครนะคะ他是谁เขาคือใครประมาณนั้นนะอ่ามาดูคำต่อมา เอ๊ะคำนี้อ่านเหมือนกันเลยกับคำก่อนหน้านี้อ่านว่าท่าใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันอ่าแล้วท่าตัวนี้แปลว่าเขา เขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายคะ รู้คำตอบหรือยังอ่าคำตอบที่ถูกต้องคือถ้าเขาผู้หญิงนั่นเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้คือถ้าเขาผู้ชายใช่ไหมคำนี้ก็ต้องแปลว่าถ้าเขาผู้หญิงอ่าเขียนไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราซื้อจะเจาะลึกให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่เราเจอกันในชั้นเรียนนะคะค่ะต่อมานะคะเราก็เข้าสู่เนื้อหาของวันนี้เรามาเริ่มที่ช่องเสือคำศัพท์ใหม่กันเลยดีกว่าคำศัพท์ของวันนี้นะคะคือคำว่าอีช่องอีช่องกัง我读อ่านตามเราซื้อค่ะอีช่องเก่งมากค่ะอีช่องมีความหมายว่าคุณหมอนะคะอ่าอีช่องจีจูด้วยเนาะจำด้วยนะคะคำต่อไปคำว่า画家画家跟我读อ่านตามเหล่าซือค่ะ画家อ่าเก่งมากค่ะ画家มีความหมายว่าจิตรกรนะคะอ่าจิตรกรหรือว่าช่างวาดภาพช่างวาดภาพนั่นเองค่ะ โอเคเราซื้อก็จะหันลิ้นไปหมดเลยโอเคต่อไปคำต่อมาคำว่า学生学生อ่า跟我读อ่านตามเหล่าซื้อค่ะ学生เก่งมากค่ะอ่านักเรียนคุ้นไหมคะคำศัพท์คำนี้มีความหมายว่ายังไงเอ่ยอ่า学生แปลว่านักเรียนนะคะมาดูคำต่อมาคำถัดมาของวันนี้คือคำว่ามามาออกเสียงไม่หนักนะคำนี้คำศัพท์คำนี้มาเป็นเห็นไหมสังเกตไหมเป็น question mark ก็คือเป็นเกี่ยวกับคำถามที่แปลว่าไหม 你好吗 อ่าคุณสบายดีไหมคือมาตัวนี้นะคะอ่ะอ่าหลังจากที่เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ เรามาลองแปลประโยคในภาษาจีนกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะเหล่าซื้อก็มีประโยคในภาษาจีนอ่าที่เอามาจากคำศัพท์นั่นแหละ มาทำเป็นประโยค ให้นักเรียนลองแปลไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือโอเค Are you ready? พร้อมแล้วไปเลย มาดูประโยคคำแรกเลย ประโยคนี้อ่านว่า他是医生吗他是医生吗มีความหมายว่ายังไงคะอ่าก่อนจะไปทราบความหมายเรามาก้องโหวตูอ่านตามเหล่าซือก่อนดีกว่า他是医生吗อ่านตามเหล่าซือค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน อ่ะอ่ะมาแปลประโยคกันดีกว่า他是医生吗แปลว่าอะไรคะ医生แปลว่าอะไรนะอ่าคุณหมอใช่ไหม มาแปลว่าไหมเป็นคำถามใช่ไหมลูกอ่า他是医生吗ดังนั้น ประโยคนี้มีความหมายว่า เขาคือคุณหมอใช่ไหม เขาเป็นหมอใช่ไหม ประมาณนั้นนะคะลูก ต่อมาคำนี้ประโยคเหมือนกันเลย แต่ตัดคำว่ามาออกเฉยๆอ่ะมาอ่านตามเราซื้อก่อน他是医生อ่า他是医生มีความหมายว่ายังไงเอ่ยอ่าเขาคือคุณหมอนะคะ他是医生อ่ะประโยคต่อมา他是画家他是画家อ่าแปลว่าอะไรคะ他是แปลว่าเขาคือหรือว่าเขาเป็นนั่นเอง画家ลองเดาซิประโยคสุดท้ายอ่า画家แปลว่าจิตรกร ดังนั้นประโยคนี้มีความหมายว่า เขาคือจิตรกรนั่นเอง นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยนะว่าจิตรกรคืออะไรอ่ะเราซื้อมีภาพให้เห็นแล้วน่ะจิตรกรแปลว่านักวาดภาพนะคะ จิตรกรคือเกี่ยวกับศิลปะนะลูก โอเค มาดูคำศัพท์คำต่อมากันเลยดีกว่า คำนี้อ่านว่า他是老师他是老师อ่า他是老师แปลว่าอะไรเอ่ยคำนี้นักเรียนต้องตอบได้แน่ๆเลยอ่าแปลว่าเขาคือคุณครูนะคะ他是老师老师แปลว่าคุณครู อ่าต่อไปหลังจากที่เราเรียนคำศัพท์ไปแล้ว ประโยคก็แปลไปแล้ว ต่อมาเรามาเรียนเรื่องของพยัญชนะในภาษาจีนกันดีกว่า ในเรื่องของพยัญชนะในภาษาจีนนะคะ หรือรวมแม้กระทั่ง สระ ผสมเหล่าซือเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ ในคลิปวันนี้เหล่าซือก็จะมาทบทวนให้ โดยการให้นักเรียนลองฟังเพลงโปพัวมัวฟัวเกอร์อ่า เป็นเพลงอะไรนั้นนักเรียนต้องคุ้นหูแน่นอนเลยอ่ะไปฟังกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，七七西，支持是日子子四，支持是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌。啊我鹅，一无语，啊我鹅，一无语，这是汉语韵母歌，好朋友一起唱歌。
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพลงสนุกไหมคะ อ่า เราซื้ออยากแนะนำนะ หลังจากที่เราว่างจากวิชาอื่น หรือว่าเรา ไม่มีอะไรทำแล้ว ไม่มีการบ้านอย่างเงี้ย เราลองเปิดทบทวน เพลงที่เราซื้อให้ฟังก่อนหน้านี้ได้นะ เพราะว่าเราซื้อจะ พาร้อง ในชั้นเรียน อ่า อ่าสำหรับวันนี้เราซื้อก็มีคำถามก่อนหนึ่งข้ออ่ะพยัญชนะ ต้นของภาษาจีนมีทั้งหมดกี่เสียงอ่ะพยัญชนะต้นของภาษาจีนมีทั้งหมดกี่เสียงคะ อ่าใครตอบได้คำตอบมีอยู่แล้วในสไลด์เห็นไหม อ่ามีทั้งหมดยี่สิบสามเสียงใครตาดีตอบถูกเก่งมาก <laughs> ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้งปุ๊บปุ๊บ และในส่วนของการอ่านออกเสียงของพยัญชนะต้นนะคะ เหล่าซือจะมาพาอ่านออกเสียงทบทวนอีกรอบหนึ่งในชั้นเรียนนะคะ เพราะว่าเหล่าซือจะได้ฟังว่านักเรียนออกเสียงถูกหรือผิดนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้เราก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของการเรียนออนไลน์ของเราในวันนี้แล้วนะอ่าก่อนจากกันนะลูก หลังจากที่หนูเรียนเสร็จนะ วันนี้ อย่าลืมนะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองเหมือนเดิมเลยใต้คอมเมนต์ใน Google Classroom นะคะ และใน Google Classroom นะลูกเหล่าซือมีลิงก์แปะไว้ให้แล้วอ่านักเรียนสามารถกดลิงก์เข้าไปทำแบบฝึกหัด เป็นเกมสนุกสนุกเกี่ยวกับการจับคำศัพท์ที่เหล่าซือสอนไปนี่แหละอ่ะยังไงก็อย่าลืมไปเรียนไปทำกันดูนะคะอ่าและสำหรับวันนี้ ถ้าหากว่าใครมีอะไรสงสัยอ่าในส่วนเนื้อหาของวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวแอดมาถามเหล่าซือได้เลย หรือว่าใครที่มีไลน์ส่วนตัวเหล่าซือแล้วก็สามารถทักมาคุยกันได้นะลูกนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะลูก บ๊ายบาย ใจจีน จุ๊บจุ๊บ。